โรงเรียนบ้านหนองบัว เป็นสถานศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ตั้งอยู่ที่ หกสิบเก้า หมู่ที่สี่ บ้านศรีอุบล ตำบลภูหอ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย มีเนื้อที่ สามสิบ ไร่ แปดสิบ ตารางวา ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบห้า คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายโยธินผุยขัน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัว ผ่านการตรวจสอบคุณภาพ และยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองบัว ได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ตามแนวทางในโครงการคุณธรรมสพฐ เพื่อยกระดับคุณภาพโรงเรียน คุณธรรมสพฐระดับสามดาว ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดำเนินงาน หนึ่ง มีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัว กำหนดข้อดี ข้อด้อย พฤติกรรมเชิงบวก ตลอดจนปัญหาด้านคุณธรรมที่เกิดขึ้น แล้วตั้งเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต สอง รับผิดชอบ สาม พอเพียง การกำหนดวิธีการบรรลุเป้าหมาย ผู้บริหาร ครู วางแผนพัฒนางานคุณธรรมในโรงเรียน โดยมีนักเรียนเป็นทีมงาน ปฏิบัติงานร่วมกันทั้งโรงเรียน มีการแต่งตั้งคณะปฏิบัติงาน กำหนดคุณธรรมเป้าหมาย ระบุพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของโรงเรียน มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ตามบทบาทหน้าที่และระเบียบวินัยของโรงเรียน พัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงามน่าอยู่ ปลอดภัย และโรงเรียนมีการจัดภูมิทัศน์ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณธรรมด้านความมีวินัย ความซื่อสัตย์ และความพอเพียง ให้ครูผู้สอนในรายวิชาพื้นฐานทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้บูรณาการคุณธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าอิสระตามความสนใจ ผสมผสานกับการมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริงผ่านโครงงาน กิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน การบูรณาการคุณธรรมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดให้มีการเรียนการสอนลูกเสือ เนตรนารี ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ให้มีการทำความดีทั้งภายในโรงเรียน และทำความดีให้กับชุมชนภายนอก ตามสมควรกับวัย จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา การดำเนินการโครงงานคุณธรรมห้องเรียน จากคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่าด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และความพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านหนองบัว ได้มีการจัดทำโครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งคุณธรรม ทำให้โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ทุกห้องเรียน ตั้งแต่ระดับอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนเข้ารับความรู้และค้นหาอัตลักษณ์ตนเอง ค้นหาพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของนักเรียน สอง วิเคราะห์พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก หรือปัจจัยเสี่ยงที่เป็นปัญหา จนนำไปสู่การสรุปเป็นโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน การดำเนินการโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนบ้านหนองบัว เมื่อนักเรียนดำเนินการโครงงานคุณธรรมห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน กำหนดโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนบ้านหนองบัว ให้เข้ากับคุณธรรมอัตลักษณ์คือ ซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และความพอเพียง ดังนี้ โครงงานของหายต้องได้คืน สอดคล้องกับอัตลักษณ์ความซื่อสัตย์สุจริต โครงงานโรงเรียนสะอาดสวยด้วยมือของเรา สอดคล้องกับอัตลักษณ์ความรับผิดชอบ และโครงงานออมได้ออมดีมีอนาคต สอดคล้องกับอัตลักษณ์ความพอเพียง ผลการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม หนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเอง ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีความซื่อสัตย์ ทำงานและส่งงานตรงเวลา รักษาความสะอาดห้องเรียน นอกจากนี้ยังรู้จักความพอเพียงในการใช้เงิน รู้จักประหยัดการออมเงิน ช่วยเหลืองานโรงเรียนด้วยความเต็มใจ รับประทานอาหารกลางวันหมดถาด ใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัด ปิดไฟปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้ มีคุณสมบัติอันพึงประสงค์ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเพิ่มขึ้น รู้จักการทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม การเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อยู่ในเกณฑ์ที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ สอง ผลที่เกิดขึ้นกับครู การพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน มาปฏิบัติงานเข้าสอนตรงเวลา ใช้สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ ประกอบการสอนอย่างคุ้มค่า ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด ช่วยเหลืองานของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ออกแบบกิจกรรมบูรณาการคุณธรรม เข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน สาม ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาและเต็มเวลา นิเทศการเรียนการสอนตามกำหนด ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า เป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับความไว้วางใจจากชุมชน และเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนอย่างจริงใจ สี่ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน จากกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยใช้แนวคิดหลักตามรูปแบบ และวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้แนวปฏิบัติที่ดี บทเรียนที่ใช้ในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนได้รับรองผลการตรวจสอบคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับสองดาว การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านหนองบัว ถือเป็นการสร้างการเรียนรู้ที่บูรณาการความรู้ เข้ากับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียน ครู และชุมชน ได้ร่วมกันพัฒนาสถานศึกษานี้อย่างต่อเนื่องและเต็มใจ การยกระดับสู่โรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นเป้าหมายสำคัญที่โรงเรียนตั้งใจดำเนินการต่อไป